คือคุณวิทูเขามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องลูกน้องเก่าของสามีเขา แล้วท่านก็ช่วย แล้วมันก็จบ แค่นั้นเองเหรอคะสานึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตกว่านั้นซะอีกอะ
เขาบอกว่าไม่เป็นไร เขาอยู่ได้
ตอแหล
ใครอ่ะ
ขอโทษค่ะท่าน สาหมายความว่า คุณวิทูเขาคงไม่พูดความจริงหรอกค่ะ
ผมว่าเขาพูดความจริงนะ ก็เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วก็พยายามที่จะต่อสู้กับปัญหาด้วยตัวเขาเองโดยที่ ไม่ได้ร้องขอ ผมว่าเขาเป็น คนดีคนหนึ่งนะ
ดูเหมือนท่านจะชื่นชมคุณวิจังเลยนะคะ
ผู้หญิงตัวเล็กคนเดียว สามีตาย ชื่อเสียงอำนาจวาสนาหน้าตาทางสังคมก็หมดไป ค่าใช้จ่ายก็สูงเพราะว่าต้องส่งลูกเรียนต่างประเทศ แล้วดูมันว่า ก่อนที่คุณเวชจะตายเนี่ยก็ ทิ้งหนี้ก้อนใหญ่ไว้ให้อีกต่างหาก
ท่านคะ อย่าหาว่าสาละลาบละล้วงเลยนะคะ แต่สารู้ ว่าท่านก็มองคุณวิอยู่ ทำไมท่านไม่ใช้โอกาสนี้รวบรัดแล้วก็จัดการกับคุณวิซะเลยล่ะคะ
ผู้หญิงไม่เหมือนกันนะสาวิกา คุณวิเขาก็ไม่เหมือนคุณ
ค่ะ สารู้ค่ะ เพราะอย่างน้อย สามีเขาก็ไม่ได้ทำกับเขา เหมือนที่ชนะทำกับสา สาก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ ว่าผู้หญิงแบบวิทู จะใจแข็ง แล้วก็ทนกับสถานการณ์แบบนี้ไปได้สักแค่ไหน
ผมก็อยากจะดูเหมือนกัน
อีวิทู อีนรก พูดออกมาได้
ผมว่าเขาเป็น คนดีคนหนึ่ง ผู้หญิงไม่เหมือนกันนะสาวิกา
เขาไม่เหมือนคุณ ไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศไอ้แก่ทุเรศ
ดังดวงอาทิตย์ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดินไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการอยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝันหวังไว้กลับหาย